อุ้ยสายครับ โอ้ โอ้ชาละวันก้านคอเลย อืมฉีดไปครับบาทาลูกพัก เอาครับผม ศึก ONE ลุมพินีสิบสองนะครับผมวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ โอ้โหมาถึงครับแลกกันก่อนเลยครับผม ชีต้านะครับผมปะทะกับชาละวันนะอ่า โอ้ยกระโดดเข่าร้อยก่อนเลยฮะ โอ้ โอ้ย ชาละวันเงาะบางกะปินะครับผมทางกางเกงแดงนะครับแล้วก็ชีต้าครับชีต้าชอโชคอำนวยนะครับ กางเกงน้ำเงินนะ ต้องบอกว่า เอาวงอาวุธนี่พอๆกันนะครับ ดูกันว่าใครจังหวะมวยดีกว่าครับมวยไทยเรา อุ้ยสายครับ โอ้ โอ้ชาละวันก้านคอเลย อืมฉีดไปครับบาทาลูกพัก จังหวะเมื่อกี้ครับผมแหมเกือบไปเหมือนกันฮะ ดูกันว่าจระเข้หรือเสือครับ วันนี้ใครจะ เป็นฝ่ายคว้าชัย อุ้ยแล้ว เดินบุกเข้ามาครับหลอกด้วยซ้ายแล้วเตะขวาตาม ชาละวันถีบดักไว้ก่อนนะ ระยะอาวุธชาละวันดูยาวกว่านิดหน่อยครับขวามาแล้วโอ้เอานี่ฮะโอ้โหเตะขวาแล้วต่อยตามครับ หลวงท้องไปทีนึงครับ โอ้ยขวามาจับมาแล้วโอ้ยขวาสูงครับก้านคอ เออ โอ้แล้วดูฮะ ปิดบนต่อยล่างครับโอ้ปิดล่างเตะก้านคอ เดินเข้าหาหมัดขวาไปครับโอ้ เออ ชาละวันดูจังหวะตอนนี้เข้าทางกว่านะครับแต่ต้องดูครับเจอแก้เกมได้เหมือนกันนี่ฮะโอ้ยอย่างที่บอกครับผมเจอแก้เกมได้ครับโอ้ จังหวะหมัดซ้ายแล้วเตะตามครับ โอ้สุดสวยเลย โอ้
ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะชาละวันต่อยท้องไปครับผมแล้วก็โดนสวนขึ้นมาหลังจากนั้นหมัดขวาตามไปแต่ว่าป้องกันได้ครับผมชีต้าแล้วก็เหวี่ยงซ้ายดอกนี้ฮะน็อกไปแล้วแล้วเจอเตะก้านคอซ้ำอีกทีแล้วดูฮะโอ้อาจารย์วัชรินทร์ครับผมกระโดดรับอย่างไวฮะแล้วก็ยุติการชกทันทีครับโอ้สุดยอดจริงๆครับผมโอ้โหอาจารย์วัชรินทร์
โอ้นี่ฮะการแก้เกมในมวยไทยครับโอ้โดนต่อยท้องจนจุกแล้วนะครับแต่ว่ารอจังหวะหวด ซ้ายครับเนี่ยฮะแล้วก็น็อกเอาท์ได้ครับ ครับผมชีต้าครับผมคว้าชัยชนะไปได้ครับในไฟนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่นะครับ แล้วก็อย่าลืม ONE ลุมพินีนะครับผมทุกคืนวันศุกร์ครับ สามารถรับชมได้ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางออนไลน์และทางทีวี ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ดสีครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ